เดือดอีลิว แต่ก่อนอื่นเราต้องปลดไม้ได้ก่อนครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับจะมายกลอบนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ จะได้ปลา เยอะขนาดไหนจะมีช็อตเด็ดให้ชมไหม รอติดตามชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยเด้อนะครับ เอา let's go อ่ะมาดูลูกนี้นะครับผมอู้ลูกปลานิล ลูกปลานิลว่าย ลูกตัวเล็ก อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี เอ๊ะปกติผมจะใช้นี่นะครับผม ผักบุ้งนะครับเปะปุนะครับ แต่ทำไมมันลงอ้าวพี่น้องนู่น อ้าวเอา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  สามเต็มงามงามพี่น้อง ล่องเปียก ล่องเปียกนะครับผม เอาติดไม้อีก นี่ครับผม สามเต็มสวยๆงามๆครับ นี่ สุดยอด เดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้นะครับผม จะมีเต็มไหมเนาะ นู่นครับซุกไว้อย่างไกล อ้าว มีไหมเอ้า เหมือนมีครับโอ้โห เดือดอีลิว อือ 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 สวยงาม งามมากลูกนี้ โอ้พี่น้อง เดือดเดือด อึ๊บ อ่ะ เดือดเดือดครับผมโอ้ กล้องก็เปียกนะครับผม เออ รอบเก่าๆแต่มันมาก นี่พี่น้องเอา เดี๋ยวไปเก็บปลาก่อนเด้อครับผม ทุกคน พามาลุ้นลอบหลังนี้นะครับผม สิเป็นจังได โอ้โหติดไม้ ติดอหย่างเนาะ โอ้โหติดไม้ สิมีปลาโอ้มีมีมีปลามีมีมี แต่ก่อนอื่นเราต้องปลดไม้ได้ก่อนครับผม โอ้โห ใหญ่เลยพี่น้องโอ้ ของเต็มโอ้ย รอบผมจะขาดไหมเนี่ย เอา เออเออแก้มแดงนั่นไหมแล้วพี่น้อง นี่ใบนี้นะครับผม ผมทำจำหน่ายนะครับหลังละสองพันนะครับผม นี่ครับของเทนะครับราคานี้นะครับผม สองพันนะครับดูครับผม โบโบเลยนะครับสองแต้มนี้ เป็นรอบกลมนะครับรอบที่ใช้ดีมากๆนะครับผม นี่ครับหลังละสองพันนะครับเน้นนัดรับนะครับผม ใครสั่งหลายตัวก็ลดให้นะครับผม ครับทุกคน มาดูรอบตรงนี้สามหลังนะครับผมอุ้ยนั่นครับหนึ่งแต้มนะครับผม นี่หลังแรก นี่ อ่านี่ครับผมตรงนี้ผม ซุกไว้สามหลังนะครับโอ้ น้อง มีไหมเอ่ย โอ้ ไม่มีครับหลังนี้นะครับผม อ้าว หลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับผม สรุปแล้วนะครับ เข้าหนึ่งลูกนะครับผม เป็นปลานิลนะครับ นี่พี่น้อง ปลานิลจ้า อ่ะมาชมนะครับผมผลงานว่าวันนี้อุชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวจะหาปลาได้เยอะขนาดไหน นี่ สวยงาม ดูไซส์นี้ ยอด ยอดลอบดักปลาอุชิตับยอด